สถานที่แห่งนี้นะครับที่เป็นโรงเรียนพณิชยการพระนครเราล่อนเล่พเนจรแล้วก็มาอยู่ที่วังได้ก็เป็นวังเก่าของเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ศิษย์เก่าพณิชยการพระนคร ทุกๆท่านนะครับที่เคยมาศึกษาอยู่ที่นี่จะศรัทธาท่านมากมันเป็นธรรมดาของคนทั่วไปนะครับเวลาจะเข้าศึกษาสถานที่แห่งไหนก็จะมักจะมากราบขอพรท่านกันแล้วก็จบไปทำงาน ก็จะกลับมาไหว้ท่าน สิ่งที่สำคัญนะครับนอกจากชาวพณิชยการพระนครแล้วก็คือสำหรับกองทัพเรือไทยท่านได้ชื่อว่าเป็นบิดาของกองทัพเรือไทยนะครับ
อยู่ไปก็ไม่สบายไปโดยไม่รู้สาเหตุว่าเป็นอะไร แล้วก็เขาหมอก็จะผ่าตัดหัวสมอง แล้วก็พอดีลืมตาขึ้นมา ทุกคนก็บอกว่าเสด็จพ่อมาช่วยหายป่วยแล้วก็ไปขอบคุณหมอ หมอบอกผมไม่ ได้ช่วยอาจารย์เสด็จพ่อมาช่วยอาจารย์
สถานที่ที่เราศึกษามาเราอยู่ในวังของพระองค์ท่าน ลูกๆของพระองค์ท่านที่อยู่ในวัง ที่เติบโตในวังนี้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยได้สร้างพระอนุสาวรีย์ขึ้นมา ตอนนั้นในหลวงรัชกาลที่ 9 ก็มาเปิดพระอนุสาวรีย์ให้นะก็เป็นที่ ปลาบปลื้มนะคะของพวกเราชาวพาณิชย์พระนครนะคะแล้วก็กราบสักการะพระองค์ท่านมาตลอด แล้วก็เราก็มีความรู้สึกว่าพระองค์ท่านได้ เหมือนคุ้มครองเราทุกคนก็จะทำคุณความดีนะเพื่อตอบสนองพระองค์ท่านในการที่พระองค์ท่านได้คุ้มครองพวกเราอะไรอย่างนี้ค่ะ